พี่ตุ้มคะ หนูใช้แช่แชมพูได้ไหมคะหนึ่งเซตมันสามร้อยหกสิบบาท ถ้าเกิดใช้ขวดเดียวหนึ่งเซตมันอย่างนี้ใช่ไหมมันสามร้อยหกสิบบาทใช่ไหม อืมหนูอยากประหยัดอะ หนูผมยาวหนูทำสีด้วยหนูใช้แต่แชมพูได้ไหมคะพี่ตุ้มขาไม่ต้องใช้ครีมนวดได้ไหมคะเพราะว่าแค่แชมพูมันร้อยเก้าสิบห้าบาทเองถ้าใช้ครีมนวดด้วยสามร้อยหกสิบบาททำโมสั่งโคอีจอยเหยมึงนี่ขี้ห่วงขี้จี้ขี้ตามลูกมันดำยังหมิ่นมอเนาะ หนูผมยาวค่ะลูกสาวคะ ผมหนูทำสีค่ะลูกขาวลูกสาวคะถ้าหนูไม่ใช้ครีมนวดหนูใช้แต่แชมพูยิ่งมันเป็นแชมพูสมุนไพรลูกมันมีฤทธิ์ความเป็นกรดเป็นด่าง มันเยอะกว่าแชมพูทั่วไปตามท้องตลาดเพราะว่าด้วยความเขาเป็นสมุนไพรแท้ๆถ้าเป็นคุณผู้ชายไม่ใช้ได้เพราะผมเขาสั้นแต่หนูเป็นผู้หญิงค่ะลูกสาวค่ะหนูจำเป็นจะต้องใช้ครีมนวดด้วยค่ะลูกสาวค่ะ ไม่แพงอีจอยสามร้อยหกสิบบาทแล้วมันทำให้หนูอะรักผมแข็งแรงลดผมร่วงและเร่งผมงอกไม่ดีเหรอลูกใช่เพราะคู่กันเนี่ยสามร้อยหกสิบบาทถ้าเป็นคุณผู้หญิงสองเดือน ผมสั้นแบบบอสพี่ตุ้ม โฟร์ แอล ใช้คนเดียวสองเดือนค่ะใส่ไม่เยอะนะคะเอาเวลานวดนะคะเราจะรู้เลยว่ามันทำให้เส้นผมเรานิ่มไม่พันกันแต่ถ้าคุณผู้ชายเขาผมสั้นเขาไม่